มาทำความรู้จักกับกองทุนวายุภักษ์นะคะ กองทุนที่ทางรัฐบาลพยายามผลักดันให้มีเม็ดเงินเข้ามาเพิ่ม จากการประกาศขายหน่วยลงทุนให้กับนักลงทุนรายย่อยและสถาบันนะคะ เพื่อทำให้ปลูกฝังในด้านของการออมนะคะ และช่วยในแง่ของการหนุนนำให้ตลาดทุนไทย มีสัญญาณของการฟื้นตัวจากเม็ดเงินที่เข้ามาใหม่แล้วเข้ามาซื้อหุ้นที่อยู่ในกองทุนวายุภักษ์ก็จะเป็นทางอ้อมค่ะที่จะดันให้ตลาดทุนของไทยนั้นมีสัญญาณของการฟื้นตัวค่ะสำหรับรายละเอียดของการเปิดขายนะคะ จะมีการเปิดขายในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วกองทุนวายุภักษ์เนี่ยเป็นกองทุนที่มีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะ ในอดีตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกองทุนมีไซส์เพียงแค่ หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ แล้วก็มีจำนวนหน่วยลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน หนึ่งหมื่น ล้านหน่วยลงทุนมูลค่าหน่วยละ สิบ บาท กองทุนเนี่ยมีอายุทั้งหมดเนี่ยสิบ ปีในอดีตนะคะ แล้วก็ให้ความคุ้มครองเงินต้นก็คือว่าซื้อไปเท่าไหร่เงินต้นตอนท้ายขายกองออกมาก็จะได้ต้นคืนพร้อมผลตอบแทนจากการลงทุนเฉลี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการขายให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะ ทางรัฐบาลจะมีการขยายขนาดกองทุนเป็น ห้าแสนล้านบาทค่ะ โดยมีการเปิดขายกองทุนรอบใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะระดมทุนจากประชาชนได้ราวๆประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อเติมกองทุนวายุภักษ์นะคะ และนำเงินไปลงทุนค่ะโดยเบื้องต้นนะคะ กองทุนวายุภักษ์เนี่ยนะคะ เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในยุคของคุณทักษิณชินวัตรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของทางกระทรวงการคลังนะคะ และทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กองทุนวายุภักษ์ออกแบบมาเพื่อใช้รักษาเสถียรภาพของตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนด้วยความปลอดภัยเพราะคุ้มครองเงินต้นนั่นเองค่ะ โดยมีการเปิดตัวตั้งแต่ช่วงหนึ่งกรกฎาคมของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ก็มีการอนุมัติแล้วก็จำหน่ายออกมานั่นเองนะคะ พอมาถึงยุคนี้ค่ะ ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลมีเป้าหมายขยายกองทุนเพิ่มนะคะ โดยระดมทุนทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยจะไปเน้นลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูง ให้ความสำคัญกับ อี เอส จี นะคะ ระยะเวลาในการถือครองเบื้องต้นอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบ ปีค่ะ เงินที่ได้จะไปลงทุนในเซ็ตนะคะ ทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับค่ะ โดยได้รับผลตอบแทนตามที่เกิดขึ้นจริง ในส่วนของตัว Capital Gain แต่ว่าไม่น้อยกว่าผลตอบแทนผลตอบแทนขั้นต่ำนะคะ แล้วก็ไม่เกินกว่า ผลตอบแทนขั้นสูงค่ะ มีกลไกคุ้มครองหน่วยลงทุนนะคะ ก็เป็นลักษณะของการคุ้มครองเงินต้นค่ะ รายละเอียดเดี๋ยวรอหนังสือชี้ชวน จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงประมาณเดือนกันยายนก็คือเดือนหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นกองทุนที่จะทยอยออกมาขายคาดว่าน่าจะมีหน่วยลงทุนที่ราคาประมาณ สิบ บาทนะคะ และก็มีผลตอบแทนเฉลี่ยให้กับนักลงทุนเป็นรายปีด้วยค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ บรรดาของ โบรกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็มีมุมมองนะคะออกมาค่ะว่ากองทุนนั้นจะช่วย ทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าถึงการลงทุนที่เป็นทางเลือกในการลงทุน เป็นการออมเงินในระยะยาวนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทน และจะเป็นกองแบบลักษณะที่ช่วยนะคะทำให้ตลาดทุนไทยเนี่ยฟื้นตัวจากการเข้าซื้อหุ้นนะคะของกองทุนวายุภักษ์นั่นเองค่ะ โดยเป็นบวกกับหุ้นที่อยู่ในไทย อี เอส จี ทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงหุ้นที่มี อัพไซส์ ราคายังไม่แพงนะคะ แล้วก็อยู่ในกองทุนนี้ด้วยค่ะ จริงๆบรรดาทางด้านของโบรกเกอร์นะคะ ก็มีโผของกองทุนเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะคะว่ากองทุนลงทุนหุ้นตัวไหนบ้าง แล้วหุ้นตัวไหนจะเป็นเป้าในการเข้าซื้อนะคะ ต้องรอรายละเอียดหนังสือชี้ชวนอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไปดูในส่วนของพอร์ตกองทุนวายุภักษ์ในปัจจุบันนี้ พบว่าหุ้นที่ติด ห้า อันดับแรกนะคะ ก็คือปตท.ค่ะ กองทุนถืออยู่ สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยธนาคาร ไทยพาณิชย์ เอส ซี บี นะคะ กองทุนถืออยู่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ ที ที บี นะคะ ธนาคารถืออยู่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บี ซี พี ถืออยู่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และกรุงไทยแบงก์ถืออยู่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย ถ้าเป็นลำดับถัดไปก็จะมี เอ โอ ที Advance กัฟ โรงพยาบาลกรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ ซึ่งเบื้องต้นตามรายงานสถานะพอร์ตนะคะ ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นทั้ง สิบ ตัวนี้คิดเป็นจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเงินใหม่ที่เข้ามาก็น่าจะมีโอกาสถูกจัดสรรมาซื้อในหุ้นเหล่านี้นั่นเองนะคะ นี่เป็นการสรุปมาจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์นะคะกสิกรไทยนั่นเองค่ะ ก็มองว่าเป็นผลเชิงบวกต่อตลาดหุ้น ทำให้ตลาดนั้นมีอัพไซส์จากจุดปัจจุบันราวประมาณ สองร้อย จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเขาไปอ้างอิงกับในอดีตเมื่อมีการจัดตั้งกองทุนขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีเม็ดเงินหนุนมาจากนักลงทุนรายย่อยนะคะ ที่มีสตุ้งสตางค์เก็บอยู่ในบัญชีธนาคาร หรือมีเงินเตรียมพร้อมไว้ลงทุนก็เข้าซื้อกองทุนค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ในยุคที่แสวงหาผลตอบแทนในตลาดเงินตลาดทุนที่ ค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าผลตอบแทนในตลาดหุ้นติดลบตั้งแต่ในช่วงต้นปีเนี่ยนักลงทุนบางทีก็ต้องการที่จะบริหารจัดการเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะคะถ้ากองไหนที่ให้ผลตอบแทนโอเคล่ะอาชนะเงินเฟ้อพอประมาณนะคะแต่ว่าคุ้มครองเงินต้นด้วยก็อาจจะเป็นเป้าหมายของนักลงทุนกลุ่ม conservative นะคะที่มองหาโอกาสในการลงทุนในยุคที่หาเงินยากแบบนี้ค่ะ